หลับในสมาธิ ทอดกายลง ในอิริยาบถ ของการนอน กำหนดในร่างกายของเรา ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกต่อร่างกายของเรา ว่าร่างกายของเรานั้น มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุด เมื่อเรานอนไปในคืนนี้แล้ว ก็ไม่แน่ว่า ในวันรุ่งขึ้น เราจะตื่นมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่ แต่หากการนอนหลับของเราไปในคืนนี้ เราเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญวิปัสสนาญาณ ให้การนอน ตั้งแต่เริ่มต้นหลับ จนกระทั่ง เราตื่นในยามเช้า เป็นการนอนหลับในฌาน นอนหลับในสมาธิ ด้วยกำลังสมาธิ เต็มกำลังเต็มอัตรา ปล่อยวางร่างกาย ให้จิต สติ ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในร่างกายของเรานั้น คลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน ใช้ใจของเรา ปล่อยวางความรู้สึก ความเกี่ยวพันผูกพัน ระหว่างจิตกับกาย เมื่อเราปล่อยวางร่างกายมากเท่าไหร่ กล้ามเนื้อร่างกายยิ่งผ่อนคลาย จิตและกายยิ่งแยกจากกันมากขึ้นเท่านั้น ปล่อยวางร่างกายของเรา ให้กล้ามเนื้อ ให้ร่างกายทุกส่วน ลึกลงไปถึงอวัยวะภายใน ปล่อยวาง คลายตัว คลายตัวจนจิตเราวางจากร่างกายอย่างเต็มที่ เต็มอัตรา จิตเราไม่เกาะกับร่างกาย ปล่อยวางร่างกาย ปล่อยวาง ทุกสรรพสิ่ง ว่าร่างกายของเรานั้น ใจเราไม่เกาะไม่เกี่ยว และถึงแม้จะเป็นกิจการงานทั้งหลายก็ดี เป็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดี เรื่องราวทั้งหลายบุคคลทั้งหลายในชีวิตของเรา ในขณะนี้ เราปล่อยวาง จากความห่วงความเกาะเกี่ยว ทั้งปวงออกไปจากใจ ปล่อยวางร่างกายปล่อยวางกล้ามเนื้อ ปล่อยวาง เรื่องราวทุกอย่างออกไปจากจิตใจของเราให้หมด จิตเรามีแต่ ความสงบนิ่ง ตั้งมั่นอยู่ ทำความรู้สึกต่อไปว่า บริเวณรอบข้าง และแม้แต่ร่างกายของเรา สรรพสิ่งรอบด้าน อาคารบ้านเรือน โลก ท้ายที่สุด ก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุด ใจเราหยุดนิ่ง ทำความรู้สึก ว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนสลาย กลายเป็นความเวิ้งว้างว่างเปล่า ไม่มีที่สิ้นสุด ความเวิ้งว้างว่างเปล่า โปร่งโล่งขาว ไม่มีเพดาน ไม่มีพื้น ไม่มีผนัง ไม่มีขอบเขต เป็นความว่างโล่ง ใจเรานิ่งหยุดปลอดโปร่งอยู่ โปร่งโล่ง ปล่อยวางจากทุกสรรพสิ่ง อยู่กับความว่าง จากนั้น เราใช้กำลัง ของจิต ที่ทรงอยู่ในอรูปสมาบัตินี้ ตั้งจิตรำลึกว่า เราปล่อยวางจากร่างกายของเรา ปล่อยวางจากทุกสรรพสิ่ง ปล่อยวางจากโรค เรามีแต่จิตที่ตั้งมั่นอยู่กับพระนิพพาน มีความเคารพในพระพุทธองค์ เคารพในพระธรรม เคารพในพระอริยสงฆ์ จิตเราตั้งมั่นอยู่จุดเดียวคือพระนิพพานเท่านั้น จากนั้นเราน้อมจิต ขออาราธนาบารมีพระพุทธองค์ทรงสงเคราะห์ ยกจิตของเราขึ้นไปบนพระนิพพาน ตั้งจิตมั่นคง ว่าใจของเรานั้น ตั้งมั่นอยู่จุดเดียวคือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นอารมณ์ ใจเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้า ความนอบน้อมเคารพรัก ในพระธรรมเจ้า ความเคารพศรัทธามั่นคงในพระอริยเจ้า ในหลวงพ่อ จิตของเราตั้งมั่นอยู่จุดเดียว ที่พระนิพพานเท่านั้น นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง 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 ให้อาทิสมานกายของเราปรากฏชัดเจนอยู่เบื้องหน้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉับพลันทรังสี รัศมี ของพระพุทธองค์ท่านทรง แผ่มายังอาทิสมานกายของเรา จิตของเราอาทิสมานกายก็พลอยปลอดโปร่ง ปรากฏรัศมีสว่างใสขึ้น จิตเราอิ่ม จิตเราผ่องใสขึ้น สว่างขึ้น เรากำหนดต่อไปว่า ร่างกายเนื้อนั้น เขาจะหลับจะพักจะผ่อน จะฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูสุขภาพ ไปตามวิสัยของความเป็นกายเนื้อเช่นไร หรือหากกายเนื้อนั้น จะดับขันธ์หมดสิ้นหมดอายุขัยไปก็ตาม จิตอาทิสมานกายของเราที่อยู่บนพระนิพพานนี้ ขอปล่อยวาง ขอตัดสินใจ ที่จะอยู่กับพระพุทธองค์ อยู่กับหลวงพ่อ อยู่กับพระอริยเจ้าพระอรหันต์ขีณาสพทุกๆพระองค์ บนพระนิพพาน ทรงจิตทรงอารมณ์ใจอยู่บนพระนิพพาน และตั้งจิตอธิษฐานว่า ยิ่งข้าพเจ้า ประคองอารมณ์อยู่ในพระนิพพาน นานเท่าไหร่ก็ตาม ขอให้จิตของข้าพเจ้าเมื่อครั้นถึงเวลา ลงไปสู่โลกมนุษย์ ตราบที่ยังไม่สิ้นอายุขัยนั้น อารมณ์จิต อารมณ์แห่งพระนิพพาน อารมณ์อุปมานุสติกรรมฐาน อารมณ์แห่งความเคารพในพระรัตนตรัยมีพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ จงได้ปรากฏเกิดด้วยความเป็นทิพย์ ในทุกขณะจิต ในทุกลมหายใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ กายเนื้อจะหลับก็ปล่อยให้หลับ จิตเราอยู่ กับพระพุทธองค์บนพระนิพพาน ด้วยจิตอันเป็นสุข ยกกำลังจิตขึ้นมาด้วยกำลังแห่งอารูปและวิปัสสนาญาณ ที่สมันกายของเรา เอิบอิ่มผ่องใส ใจของเราขณะนี้ ปราศจากความโลภ ความปรารถนา ในสิ่งที่เกี่ยวข้อง กับวัตถุ จิตของเราขณะนี้ ปราศจากความโกรธ ความอาฆาตพยาบาท หรือแม้แต่ปฏิฆะทั้งปวง มีแต่ความนุ่มนวล ผ่องใส นอบน้อมละเอียดอ่อน สะอาดสว่างสงบ และจิตของข้าพเจ้าปราศจากความหลงแล้ว ข้าพเจ้าไม่หลงในทิศ ในภพ ในภูมิต่างๆอีกต่อไป เพราะจุดหมายปลายทางของข้าพเจ้า คือที่นี่ คือพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง จิตเป็นสุข